ท้องฟ้า อวกาศ สถานที่ลึกลับที่สุดเกินกว่าที่เราจะคาดเดาได้ แน่นอนว่าเรายังไม่เคยไปสัมผัสหรือสำรวจดาวดวงต่างๆบนท้องฟ้าด้วยตัวของมนุษย์เองได้เลย นอกจากดวงจันทร์ ดาวบริวารของเราเอง แต่ด้วยความฉลาดของมนุษย์ และความคิดริเริ่ม ความทะเยอทะยานที่จะไปให้เห็นสิ่งต่างๆใหม่ๆบนท้องฟ้าอยู่เสมอ เราจึงได้สร้างกล้องส่องดาวขึ้นมา และหลังจากนั้นวงการดาราศาสตร์โลกก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Podcast เดี๋ยวเล่าให้ฟังจากทางช่องดาวลูกเป็ด ก่อนไปชมกันฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องดาวลูกเป็ดด้วย และที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างพูดคุยกับเป็ดได้ หรือใครใจดีอยากจะสนับสนุนช่องดาวลูกเป็ดให้ผลิตคอนเทนต์ดีๆออกมานำเสนออีก สามารถสมัครเป็นประชากรของดาวลูกเป็ดได้ ที่ปุ่มสมัครสมาชิก เริ่มต้นเพียงเดือนละ 50 บาท หรือกดปุ่มขอบคุณใต้คลิปวิดีโอ มาเป็นพลเมืองดาวลูกเป็ดกันเยอะๆนะครับ วันนี้เป็ดพาทุกคนมาทำความรู้จักกับดาวดวงที่เราค้นพบถึงความลึกลับที่น่าค้นหาแต่ละดวงกัน ซึ่งทั้งความแปลก ความมหึมา หรือความน่าพิศวง จะมีอะไรกันบ้างนั้นไปเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นเป็ดต้องขอบอกก่อนว่าเป็ดไม่สามารถรวบรวมดาวทั้งหมดมาไว้ในคลิปวิดีโอเดียวได้ แต่ในวันนี้จะพยายามรวบรวมมาให้ได้เยอะมากที่สุด สำหรับคลิปถัดๆไปเป็ดจะพยายามหาข้อมูลดาวดวงต่างๆ ที่เราสำรวจได้มากกว่า 5,000 ดวง ทยอยลงให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ การค้นพบดาวเคล 9b มีอุณหภูมิสูงกว่าดาวฤกษ์ของมัน ทางมหาวิทยาลัย The Ohio State University มีการค้นพบดาวเคราะห์ชื่อเคล 9b ที่พบว่ามีอุณหภูมิสูงกว่าดาวฤกษ์ในระบบดาวของตัวมันเอง การค้นพบครั้งนี้ยังได้ถูกตีพิมพ์ในวารสาร Nature นับเป็นการค้นพบที่สำคัญมากครับคุณผู้ฟัง เนื่องจากโดยปกติแล้วตามที่เราเคยได้เรียนมา ดาวฤกษ์จะมีอุณหภูมิสูงกว่าดาวเคราะห์ที่กำลังโคจรอยู่รอบๆของตัวมันเอง ตัวอย่างเช่น ระบบสุริยะจักรวาลของเรา ดวงอาทิตย์จะมีอุณหภูมิสูงกว่าดาวเคราะห์บริวารดวงอื่นทุกดวงในระบบนี้ และโดยปกติก็จะเป็นแบบนี้แทบทุกระบบ ดังนั้นการค้นพบ เคล 9b จึงเป็นการพลิกความรู้ความเข้าใจของเราใหม่ทั้งหมดเลยครับ เคปเลอร์ 22b อยู่ในระบบดาวเคปเลอร์ 22 ที่เป็นระบบดาวอีกหนึ่งระบบที่มีในกาแล็กซีทางช้างเผือกของเรา เป็นดาวเคราะห์นอกระบบดวงแรกที่ได้รับการยืนยันการค้นพบโดยกล้องโทรทัศน์อวกาศเคปเลอร์ของนาซา ที่มีความเป็นไปได้ว่า อาจมีเขตอาศัยอยู่ได้ หรือโคจรอยู่ในเขตอาศัยอยู่ได้ รวมทั้งมีการโคจรรอบดาวฤกษ์ที่มีลักษณะเหมือนดวงอาทิตย์ของเรา ซึ่งเมื่อนักดาราศาสตร์คำนวณมวลของดาวฤกษ์ของระบบ พบว่า มีขนาดเล็กกว่าดวงอาทิตย์ของเราเพียงแค่เล็กน้อย และจัดอยู่ในประเภทคล้ายกันเป็นอย่างมาก โดยเคปเลอร์ 22b มีระยะทางห่างจากโลกของเรา 635 ปีแสง อ้างอิงข้อมูลหน่วยปีแสงจากนาซา ซึ่งถือว่าอยู่ไกลจากโลกของเรามากเลยทีเดียวครับ เคปเลอร์ 7b เป็นหนึ่งในดาวเคราะห์นอกระบบ 5 ดวงแรกที่ได้รับการยืนยัน โดยยานอวกาศเคปเลอร์ของนาซา และได้รับการยืนยันใน 33.5 วันแรกของการปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ของเคปเลอร์ ดาวดวงนี้โคจรรอบดาวฤกษ์ที่ร้อนกว่าเล็กน้อย และมีขนาดใหญ่กว่าดวงอาทิตย์อย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งคาดว่าจะไปถึงจุดสิ้นสุดของลำดับหลักในไม่ช้า โดยเคปเลอร์ 7b เป็นดาวแก๊สคล้ายกับดาวพฤหัสบดีที่ร้อนมากๆ และมีมวลประมาณครึ่งหนึ่งของดาวพฤหัสบดี แต่มีขนาดที่ใหญ่กว่าดาวพฤหัสบดีเกือบ 1.5 เท่าเลยทีเดียวครับ 55 ปูอี หรือมีชื่อย่อว่า 55 CNCE เป็นดาวเคราะห์นอกระบบที่โคจรรอบดาวฤกษ์คล้ายกับดวงอาทิตย์ของเรา 55 ปูอี มีมวลประมาณ 7.8 เท่าของมวลของโลก และเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 2 เท่าของโลก จึงถูกจัดเป็นซูเปอร์เอิร์ธดวงแรกที่ถูกค้นพบรอบดาวฤกษ์ในแถบลำดับหลัก โดยที่ถูกค้นพบก่อนกรีซอ 876D ประมาณ 1 ปี ใช้เวลาเพียงไม่ถึง 18 ชั่วโมง เพื่อโคจรรอบดาวแม่ของมัน และเป็นดาวเคราะห์วงในสุดในระบบดาวของมันเอง 55 ปูอี ถูกค้นพบเมื่อวันที่ 30 สิงหาคม คริสตศักราช 2004 ก่อนการสังเกตการเพิ่มเติมและการคำนวณใหม่ในปีคริสตศักราช 2010 ดาวเคราะห์ดวงนี้เคยถูกคาดการณ์ว่าใช้เวลา 2.8 วันในการโคจรรอบดาวแม่ ในเดือนตุลาคมคริสตศักราช 2012 ได้มีการประกาศว่า 55 ปูอี อาจเป็นดาวเคราะห์คาร์บอน และค่อนข้างที่จะมีความร้อนบนพื้นผิวสูงมากๆดาว HD 6983b เป็นดาวเคราะห์นอกระบบที่มีมวลคล้ายกับดาวเนปจูนหรือซูเปอร์เอิร์ธที่โคจรรอบดาว HD 69830 ดาวเคราะห์ดวงนี้มีมวล 10 เท่า มากกว่าโลกของเรา ทำให้มันมีขนาดใหญ่น้อยที่สุดในระบบของดาวของมันเอง นอกจากนี้ยังมีวงโคจรที่ค่อนข้างใกล้กับดาวแม่ของมันมากใช้เวลา 82/3 วันในการโคจรรอบดาวแม่ และแน่นอนดาวดวงนี้เป็นดาวเคราะห์หินไม่ใช่ดาวแก๊สยักษ์ แต่ด้วยความที่โคจรใกล้ดาวแม่มากๆ อุณหภูมิบนพื้นผิวจึงสูงมากตามไปด้วย จักรวาลนั้นเต็มไปด้วยดาวนับล้านล้านล้านดวง ซึ่งแต่ละดวงก็ล้วนมีส่วนผสม สสารเริ่มต้นที่แตกต่างกันออกไป ดาวบางดวงใหญ่โตมหึมา เรียกได้ว่ามนุษย์ใช้เวลามากกว่าทศวรรษ ก็ยังสำรวจดาวในจักรวาลไม่หมดเลยครับคุณผู้ฟัง ในคลิปถัดไปเป็ดจะหาข้อมูลดาวแปลกๆในจักรวาลมาฝากอีกนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีครับ ในตอนนี้ช่องดาวลูกเป็ดสามารถเปิดให้คุณผู้ฟังสนับสนุนด้วยการกดสมัครสมาชิก เริ่มต้นเพียงเดือนละ 50 บาท หรือกดปุ่มขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอของเรา หรือคุณผู้ชมสามารถสนับสนุนได้ที่ QR Code บนหน้าจอ เพื่อสนับสนุนเป็นกำลังใจในการผลิตเนื้อหาสาระดีๆมาให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สำหรับคลิปหน้าจะมีเนื้อหาสาระอะไรมานำเสนอให้ทุกคนได้ฟังกัน อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ